ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็คลัสเตอร์สำคัญในพื้นที่นะคะโดยวันนี้นั้นพบว่ามีผู้ป่วยคืนถิ่น 4 รายค่ะผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้นะคะผู้ติดเชื้อทั้ง 21 อำเภอรวมแล้ว 432 ราย ในจังหวัด 409 รายจากเรือนจำทัณฑสถานวัยหนุ่ม 19 รายผู้ป่วยคืนถิ่น 4 รายเสียชีวิต 2 รายโดยคลัสเตอร์สำคัญในจังหวัดนั้นมีคลัสเตอร์เลี้ยงไก่ชนตำบลไม้เรียง 24 ราย ตำบลนาเคียน 21 ราย ประมงในพื้นที่ของทุ่งใสค่ะอำเภอสิชล 19 ราย หน้าวัดปะ หมู่ที่ 1 3 แล้วก็ 4 ในพื้นที่ของอำเภอลานสกา 18 ราย การคัดกรองก่อนเข้าทัณฑสถานวัยหนุ่ม 17 ราย สัมผัสผู้ป่วยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี 12 รายตำบลโพทองค่ะในพื้นที่ของหมู่ที่ 8 อำเภอท่าศาลา 11 ราย ร้านค้าบ้าน ปากคอนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสง 9 ราย ในเมืองค่ะ 9 ราย แล้วก็อื่นๆอีก 288 รายนะคะ แล้วก็อย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมค่ะว่าในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้ง 21 อำเภอ ประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอสิชล อำเภอทุ่งสง อำเภอท่าศาลา อำเภอขนอม อำเภอฉวาง อำเภอลานสกา อำเภอชะอวด อำเภอพระพรหม อำเภอช้างกลาง อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอร่อนพิบูล อำเภอปากพนัง อำเภอหัวไทร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอพิปูน อำเภอถ้ำพนารา อำเภอบางขัน อำเภอนาบอน อำเภอพรหมคีรี แล้วก็อำเภอนพิตามค่ะ
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร